สวัสดีครับ ผมสตาร์จาก SC for Life วันนี้เราอยู่กับตัว skill แล้วก็ status ของ Shadow Chaser นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย patch มันเป็นการอัปเดตเลเวล 185 นะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี stat เพิ่ม แล้วก็มี job เพิ่มเล็กน้อยนะฮะ รวมถึงมีการ rebalance skill แล้วก็เกิดสายใหม่อย่างตัว Phantom Menace ด้วยนะฮะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะ status ในคลิปนี้นะครับ ลอกได้ไม่ทั้งหมดนะ เพราะว่าไอเทมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมแก้ไข status ให้เข้ากับตัวเองด้วยนะฮะ สาย Triangle Shot การอัพ skill ของ Thief Class นั้นง่ายมากครับ ทุกสายเหมือนกันนั่นคือ Improve 10 แน่นอนอยู่แล้ว Double 10 นะครับผม แล้วก็ Detoxify 1 แล้วก็ตัวของ Hidden เนี่ย10 เป็นเพราะว่าตัว Record of Thief นะครับ ซึ่งคือไอเทมที่ดีที่สุดในเกมอันนึง Steal 10 เอาไว้ฟาร์ม point ที่เหลือเอาไปลง Envenom นะครับ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 49 พอดีนะฮะ ก็จะเป็นการจบการอัพ Thief Class SC ทุกคนน่าจะอัพเหมือนกันหมดนะฮะ ง่ายนะฮะ ต่อมาเป็นตัวของ Second Class หรือ High Class นะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าขอให้ทุกคนที่จะเล่น Shadow Chaser นะครับ ต้องเปลี่ยน High Class นะ ไม่งั้นถือว่าผิดกฎหมายนะครับ มาหน้า skill นี้คลิก Preserve ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ skill นี้จะไม่มีถ้าหากไม่ผ่าน High Class นะ แล้วก็ Flag G นะฮะหนึ่งครั้ง Flag Gravity นั่นเอง เอาไว้เป็นทางผ่านของ Fence Bomb ซึ่งเป็น skill ตัวรอดที่ดีมากของ SC นะครับ ต่อมาเราเล่น skill ธนู เพราะฉะนั้นเราต้องมี Vulture Eye นะครับ Level 10 เพื่อเพิ่มค่าฮีทเพิ่มระยะยิงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันเป็นทางผ่านของ Double Staff ตรงนี้เป็น basic ที่ทุกคนอัพกันหมดนะ ทุกสายนะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้อัพ Counter Instinct อย่างน้อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เอาไปชนะตัวของซาร่าได้ด้วยนะฮะ ด้วยการ1ฮิตด้วย Counter Instinct นะครับ อ่ะ กลับมาเป็นเรื่องของ Triangle Shot ต่อนะครับ Triangle Shot นั้นจำเป็นต้องอัพ Double Staff อย่างน้อย 7 นะ เพื่อเป็นทางผ่านของตัวของ Triangle Shot เอง ซึ่งเราจะอัพไปเลย 7 ตรงนี้ เหลือ point อีกนิดหน่อยอีกประมาณ 5 แต้มนะครับ ตรงนี้ให้เราลงแล้วแต่เรานะ ซึ่งผมเนี่ยจะลงที่Sword Mastery ด้วย แต่ว่าก่อนจะลง Sword Mastery ผมลงตัว Counter Instinct ก่อนนะ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดของมันนะครับ แล้วก็ตัว point เนี่ยผมจะไปลง Sword Mastery เพราะว่าผมใช้ตัว Rogue Shadow Shoe ด้วยครับ หรือรองเท้าอาชีพนั่นเอง ซึ่งจะให้ ATK เรา 50 หน่วยถาวรนะ ถ้าอัพ skill Sword Mastery เต็ม 10 แล้วก็รองเท้าในตีบวก 10 นะครับ โอเค อีก point หนึ่งพอนั้นจะไปลงที่ Sword Mastery แล้วตอนนี้นะครับ point ของ High Class ก็จะครบแล้ว โอเค ผมจะไปอัพ skill ของคลาส3ก่อน แล้วค่อยเอาแต้มที่เหลือมาอัพของ High Class นะฮะ เพราะว่า skill class 3มีน่าใช้ไม่เยอะหรอกนะ นั่นก็คือ Triangle Shot Reproduce 10 เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องการ skill อย่างเช่น Arrow Storm Level 10 เมื่อไหร่นะฮะ ก็อัพไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ Fence Bomb แนะนำให้อัพ 10สำหรับสายธนู เพราะ dex เราเยอะอยู่แล้วนะครับ ความแรงมันสูงมาก Maelstrom 3 เอาไว้สู้กับบอสบางตัวนะฮะ หมดแล้วเหลือ 15 แต้ม นี่คือ skill ที่ควรจะใช้ของสายธนู ที่เหลือคืออะไรก็ได้ตามใจชอบนะฮะ อ่ะ จะเพิ่มอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะอันนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปของผมนั้นจะกลับไปอัพตัวของ Sword Mastery นะครับให้เต็ม 10 เพื่อได้ ATK 50 หน่วย ก็จะเหลือแต้มอีก 6 แต้ม ซึ่งในส่วนนี้ตัวผมนั้นก็จะอัพตัว double เป็นเลเวล10 นะครับเพื่อวันหนึ่งผมจะได้ใช้ตัวของ Emerald Ring นะฮะ ซึ่งจะให้ stat แล้วก็ ATK เยอะมากขึ้นอยู่กับตัวของ Double Staff Level นะครับ อ่ะ แล้วก็ที่เหลือนั้นผมก็น่าจะ ไปลง Stealth เผื่อว่าผมจะได้ใช้ในบางกรณีนะครับ น่าจะหมดละ ตัวของ skill ของ Triangle Shot ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ status นั้น เริ่มง่ายเลยครับ เนื่องจากเราใช้อาวุธหลักเป็นธนู ธนูเนี่ยได้ ATK นะครับ เพิ่มขึ้นตาม DEX ที่เราอัพ เพราะฉะนั้น DEX หลักๆเนี่ยน่าจะเป็น 120 ก่อนนะฮะ สาเหตุก็คือตัวรองเท้า Temp DEX แล้วก็ตัวธนูเนี่ยทำ damage เพิ่มเติมจากตัว DEX นะครับ อ่ะ ทีนี้แต้มถัดมาคือ AGI อย่างน้อย 100 เนื่องจากเราใช้ Triangle Shot เป็น damage หลักนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยมีตัวคูณเป็น AGI ก็เลยต้องใช้เท่านี้นะฮะ แล้วก็ตัว INT นะครับ 100 อันนี้คือแล้วแต่นะว่าใครสามารถทำ Light Lord ได้หรือใกล้เคียง Light Lord ยังไงนะฮะ แล้วก็ตัวของตัว Triangle Shot เนี่ยใช้ SP เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี INT เยอะๆไว้ก่อนนะ แล้วก็ถัดมาเป็นเรื่องของค่า VIT ครับ ค่า VIT นั้นผมก็จะอัพเพื่อให้มัน กัน stun ได้ง่ายๆนะฮะ ก็คือผมจะอัพให้มันใกล้เคียง 90 101 นะฮะ ทั้งหมดนี้เพื่อหลังจาก buff แล้วมันจะกัน stun ได้พอดีตอน 100 นะครับ AGI ดันขึ้น 120 อันนี้คือ damage หลักของ Triangle Shot เพราะว่าตัว Triangle Shot นั้นมีตัวของ AGI เป็นตัวคูณ อย่าลืมแก้ stat ให้เข้ากับตัวเองด้วยครับ อย่างเช่นใครก็ตามที่ใช้ประดับลาพิน อย่าลืมเพิ่ม INT เป็น 125 เพื่อให้มันเข้ากับตัวเองที่ใช้งานด้วยนะครับ อ่ะแต่ทีนี้ผมจะอัพ INT แค่ 110 เพื่อที่จะให้มีค่า mana pool เยอะขึ้น แล้วก็ Light Lord ง่ายขึ้นนะครับ ค่า luck อัพสัก 30 เอาไว้เป็นค่าฮิตเพิ่มเติมการสถานะเล็กน้อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ละว่าจะอัพอะไรต่อนะฮะ เพราะว่าแต้มที่เหลือนั้นก็ฟรีสไตล์ครับ ยกเว้นจะมี item อะไรที่ตัวเองต้องการใช้งานนะ โอเค อันนี้ผมอัพ VIT ขึ้นนิดนึงเป็น 90 แล้วก็ที่เหลือคงจะโยนลงค่า luck ไปนะฮะ โอเค ก็จะเป็นอันเสร็จนะฮะ ตัวของ stat แล้วก็ skill ของ Triangle Shot อย่าลืมปรับให้เข้ากับของตัวเองนะครับผม สาย Fatal Menace สาย Fatal Menace เป็นสายระยะใกล้นะครับ เพราะฉะนั้น skill เนี่ยก็จะต่างกันนิดนึง แต่ว่าตัวของ basic ตอน Thief เนี่ยเหมือนกันเลย ค่า Healing 10 นะครับ Steal 10 Emenom 8 ที่เหลือเหมือนเดิม แต้มครบปุ๊บกดผ่านได้เลยนะฮะ ง่ายมาก พอเป็นตัวของ High Class ก็เหมือนเดิมครับ ไปอัพตัวของ Preserve Flag G Preserve ไว้กัน skill แล้วก็ตัว Flag G ไว้อัพ Fence Bomb นะฮะ แล้วก็ Vulture Eye 10 ไว้เพิ่มค่าฮิตแล้วก็สลับเข้าตัว SC2 นะครับ ก็จะมีตัวของ Snatcher 10 ซึ่งเป็นผลของตัวส่วน Upper นะครับ ที่จะเพิ่ม ATK 2 หน่วยทุกๆ1 level ของ Snatcher อ่ะโอเค ทีนี้แต้มมันจะเหลือแค่ 2 แต้มนะครับ อัพอะไรก็ได้ แต่ตัวผมนั้น น่าจะไปอัพตัว Sword Mastery เพราะว่า damage เล็กน้อยที่เพิ่มขึ้นมา มันถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ในเมื่อ skill เราใช้ประจำใช่ไหม เรามี damage เพิ่มเติมก็คือดีครับถึงจะเล็กน้อยก็ตาม แต่ว่ามันเป็น damage ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะ โอเคคลาส3เราจะอัพ Phantom Menace damage หลักของเรานะครับ แล้วก็ตัวของ Reproduce ซึ่งผมอัพ 10 เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะก๊อป skill level 10 เมื่อไหร่นะฮะ Maelstrom Fence Bomb แนะนำอัพอย่างน้อย 3 เอาไว้หนีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างผมก็คือผมอาจจะเอามาทำเป็น Fence Bomb damage ด้วยใช่ไหม ผมก็เลยจะอัพเป็น 10 นะครับ เผื่อไปเล่นเป็นสาย Fence Bomb ไปด้วยเลย ทีนี้ที่เหลืออีก 15 แต้ม ก็อัพอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ โดยส่วนตัวผมก็จะกลับไปอัพตัวของ Sword Mastery เพื่อเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็ skill อื่นที่ผมอาจจะอัพนั้นก็คือ skill มุดนะครับ หรือมุด passive นั่นเอง ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะว่าการที่ผมอัพ stealth เนี่ยเลเวล5ขึ้นไปนะฮะ มันทำให้ผมได้ strength เวลามุด stealth ด้วยครับ ผมก็เลยจะเนี่ยอัพเอาไว้ละกันเพื่อที่จะทำ damage สูงสุดนะครับ แล้วก็อีก point หนึ่งก็เป็นตัวของ Tunnel แล้วกันนะ อัพ passive ไว้แล้วกันนะฮะเพราะว่าพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ โอเค เรียบร้อย ไป ต่อไปก็เป็นเรื่องของ stat นะครับ ตัวของ stat อย่างแรกนั้นที่เราจะอัพก็คือตัวของ Strength Strength เราจะเอา 120 สาเหตุก็คือตัวเราเนี่ยใช้มีดเป็นหลัก แล้วมีดเนี่ยมันใช้ Strength เป็นการ scale ไอตัว damage ที่เราทำนะครับ แล้วก็ค่า Dex 100 สาเหตุก็คือเราจะใช้ตัวของ Level of Tomb หรืออีกา เพื่อที่จะเพิ่มค่า ECD แล้วก็เพิ่ม damage จากการอัพ Strength ทำให้ผมจะอัพ stat แบบลง100เสมอนะ อย่างเช่นตัวของ Vit จะได้เลือดอีก 4% APD 4%ผมก็เลยเอา Vit 100 AG อีก 100 เพื่อเพิ่ม APD แล้วก็ตัวค่าฟรีจากอีกานะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่นะ แต่ว่าตัว Int เนี่ยผมจะเอาไว้ 70 ใส่ก็คือตัวของ Mana Pool skill นี้ใช้ skill SP เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็อัพค่า Luck เพื่อเพิ่มตัวค่าฮิตแล้วก็ต้าน stat เล็กน้อยนะครับ ในส่วนนี้ stat ที่เหลือผมว่าผมจะอัพ Int ให้ถึงสัก 80 นะฮะ เวลากด full buff จะได้ป้องกันใบป้องกันบอร์ดพอดีนะ แล้วก็อัพค่า Luck ขึ้นมาที่เหลือนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่า hit ATK ราคาถูก แล้วก็ตัวของกันสถานะเล็กน้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ใครที่มีไอเทมอะไรอย่างอื่นที่ต้องการใช้งาน อย่าลืมนะครับ ที่จะอัพ stat ให้เป็นของตัวเองนะ สาย auto spell มาถึง auto spell สายโปรดของผมนะครับ ง่ายเลยเหมือนเดิม Thief อัพ 10 10 10 ใช่ไหม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ auto spell แต่ละคนเนี่ย ก็จะมีบิวในหัวไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเป็น auto spell ผสม strength บางคนผสม cri บางคนเป็นเวทแท้นะครับ ก็อาจจะต้องแก้บิวไปตามที่ต้องการนะ อย่างผมก็จะอัพ Preserve Flag G แล้วก็ตัว Counter 5 เหมือนเดิม Vulture Eye 10 เพื่อค่าฮิตนะฮะ แล้วก็บางทีเนี่ยการไล่เวทจากการอัพเวอร์ชัน i10 เนี่ยมันมีระยะไกลขึ้นด้วยนะ บาง skill นะครับ อัพ Snatcher 10 เอาไว้สำหรับใครก็ตามที่ต้องการใช้อาวุธ Probation นะครับ ซึ่ง Probation เนี่ยจะเพิ่ม MATK เปอร์เซ็นต์ตาม Snatcher Level นะฮะ แต้มของ High Class ก็จะครบแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ Reproduce Level 10 Shadow Spell Level 10 เพื่อเพิ่ม damage สูงสุดของ Auto Spell Maelstrom ไปสู้กับบอสบางประเภทนะครับ แล้วก็ตัวของ Fence Bomb เนี่ยผมจะอัพอย่างน้อย 3 นะ เอาไว้หนีนะครับ เอาไว้หนีเล็กน้อยนะฮะ บางทีเราก็ต้องการหยุดตี แล้วก็เอาตัวเองออกจากตรงนั้นนะครับ แต่ว่าผมจะอัพ 10 เลย เพราะว่าต้องการหนีระยะไกลนะ แล้วก็แต้มมันเหลือด้วยตัวของ Auto Spell นะฮะ ที่เหลือนั้น 15 แต้มอะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้เลยนะฮะ ซึ่งผมนั้นจะลองนะฮะ น่าจะลองอัพตัวของ Invisibility มา ซึ่งไม่ใช่ skill ที่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่า skill Invisibility เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันสามารถจะใช้ Auto Spell ได้ฟรีๆ ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้กับแมลง ไม่ได้ใช้กับ demon แล้วก็ไม่ได้ใช้กับบอสนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า 3 สิ่งนี้จะเห็นเรา แต่ที่เหลือจะไม่เห็นเราเลยนะ เราจะตีฟรีตลอดกาลเลยครับ ซึ่งหาจุดที่ได้ใช้ skill นี้ยากไหม ยากมากครับ แต่ว่ามันแต้มเหลือแล้ว แล้วผมไม่รู้จะทำอะไรกับมัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะอัพตัวของ Invisibility เนี่ยเอาไว้เผื่อเล่นนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็นึกออกที่หนึ่งก็คือตัวของดัน Moss Island นะฮะที่จะได้ใช้นะครับ แต่ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาจริงนะฮะ แต่ผมอัพเผื่อเล่นเฉยๆนะฮะ อ่ะ อีก 2 แต้มที่เหลือผมจะไปอัพตัวของ Stealth ซึ่ง Stealth เนี่ยจะทำให้ผมสามารถที่จะมุดลอดอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่นหนอนในโอกาเทมอะไรเงี้ยเผื่อเราไม่ต้องการสู้กับมัน เราก็มุดข้ามไปได้นะครับ หมดแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของ stat นะฮะ stat ของ Auto Spell นั้นไปได้หลายทางมากๆนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของค่า INT 120 นะครับ damage หลัก สิ่งต่อมาที่สำคัญในสายนี้คือตัวของ SPD 193 เสมอนะฮะ เพราะฉะนั้น AGI ที่เราจะอัพกันแบบ minimum เนี่ยก็คือตัวของ AGI 100 นะครับ เอาไว้ให้เป็นค่าฟรีด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของ SPD เป็นหลักด้วยนะฮะ แล้วก็ค่า VIT นั้นเหมือนเดิมเหมือนสาย Phantom เลย คือเราจะชนมอนเยอะนะครับ ผมก็เลยจะอัพ VIT ไว้ 100 เพื่อเป็นค่า Max HP Pool นะครับ ทีนี้ 2 stat นี้เราจะเลือกได้ระหว่างสาย Luck กับสาย Dex นะฮะ สาย Dex นั้นจะเหมาะกับตัวของ Mob Scarf นะครับ ซึ่งจะต้องการ Int Dex เพื่อเพิ่ม MATK ซึ่งเพิ่มเยอะมากนะครับในการเล่น ส่วน Luck นั้นก็จะเป็นตัวของ Critical ซึ่งมีหน้าที่ตีโดนเฉยๆนะครับ เพราะว่าตัว Auto Spell เนี่ย ถ้าตีไม่โดน skill จะออก แต่มันทำอย่างนั้นเฉพาะ skill ที่ชื่อว่า Shadow Auto Spell นะฮะ ไอเทมในตัวทั้งหมดอย่างเช่นมาโดกัม Double Light แล้วก็อื่นๆในตัวจะไม่ทำงานถ้าตีไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นสาย Luck เนี่ยที่มาตีบอส AGI Up โดนเนี่ยก็ถือว่าจะโอเคระดับหนึ่ง แต่ถ้าเอาแรงที่สุดก็จะต้องเป็น Int Dex 120 นี่แหละครับ แล้วก็ตัว stat ที่เหลือผมจะอัพค่า Luck นะครับ เอาไว้ต้านทาน ส่วน Strength นั้นแล้วแต่ครับ บางคนก็จะอัพได้เหมือนกัน โอเค หมดแล้ว อัพทุกตัวละครเรียบร้อยนะครับ ใครที่มี SC สายอื่นแปลกๆนั้น อาจจะต้องนั่งวิจัยแล้วก็แก้ไข stat เองนะ โอเค แต่อย่างหนึ่งที่ทุกคนช่วยกันแก้ไขได้ตอนนี้เลยก็คือ ใครก็ตามนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม